ครับ
จะเข้า
เออ
จะเข้าใช่ไหมอย่าหากินทับแม่งเลย
นะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เป็นคนนำ
เจ้าที่เขาจะตัดเองอะ
ผมให้เจ้าหน้าที่เป็นคนนำ
เราจะรอเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะเราจะไม่ทำภารการนะครับ
นายครับแล้วขออนุญาต
นี่เขามาเห็น
เพราะเราเป็นคณะ
ผม
ไง
ของท่านกฤษฎา
ผมขออนุญาตครับ แล้วนอมินีที่ที่ยืนถ่ายบัตรประชาชนน่ะมีความผิดไหมครับเพราะว่าให้ที่ตัวเองไปขุดบ่อไงแล้วปล่อยน้ำเสีย
ผิดหมดแล้วผิดหมดคือ
อย่างนั้นนายก็เอาติดคุกกี่คนเมื่อกี้เนี่ยเก้าคนนะ
สิบสามแปลง
ไม่ งานนี้จะต้องกวาดเรียบหมดเดี๋ยวค่อยดูเด้อเจ้าหน้าที่สปกทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นไม่รู้แหละ ถ้าคุณละเว้นคุณโดนหมดแล้ว
ใครรู้ โดนหมด
เออ
เพราะว่าสปกเนี่ยจะรู้เห็นไปถ่ายทอดกันถ่ายทอดมันจะทอด
เห็นว่านิติกรหนุ่มนะ ครับสปกนิติกรหนุ่ม
ขนาดอย่างนี้ไม่มันไม่เห็นเป็นไปไม่ได้และถามว่าเมื่อกี้
ย่อย่อย่อด้วยนอหนูอ่ะ
พูด
เออ
ให้ข้อมูลตั้งแต่แรกเลย
เออเนี่ย
ที่ปรึกษาก็บอกแล้วตั้งแต่กันยานี่มันห้าเจ็ดเดือนแล้วบอก
ครับ ครับ
ไปถึงไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าสาหร่ายสไปรูมิน่า
เออ
สปาสลาย
เออจะโกจะโกหกจะจะโกเนี่ยมันมันถนัด
เปลี่ยนไปอีกแล้ว
สาลายสาเลยพอไปมาบอกอ๋อมี
โกหก
ที่เราพบเห็นเนี่ยมันเป็นการที่ใช้อธิปนะนายกสื่อโคราชกับท่านกฤษฎาวันนี้ผมมาถึงที่วันนี้จะลุยฮะถึงเวลานะชาวโคราชต้องเข้าใจว่าเรามีบทบาทต้องทำจริงและให้
อยู่ข้างหน้าที่ เลยครับ
กับผู้คนที่มีอิทธิพลสิบกว่าปีนะที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเนี่ย นะผมทำข่าวมาเกือบสี่สิบปีแต่การร้องเรียนมาสิบกว่าปีเนี่ยคนเขาร้องแล้วร้องอีกร้องจนไม่รู้จะร้องอย่างไรวันนี้ในฐานะท่านทนาย
เขา ขับขับไปทางไหนที่ ที่เดินไปใช่ไหม แล้วเข้าทางไหนอ่ะ อ๋อครับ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 ได้
ผู้ที่ มีความตรงแล้วก็อยากให้เข้าใจได้และทนายที่อยู่โคราชนะครับ ที่ผมเรียกได้ทุกคนนะว่าต้องร่วมใจเพราะถือท่านเป็นสื่อด้วยโดยเฉพาะทนายแจ้
อ๋อหลัง
อืม
ที่ท่านเล่นมาเยอะ
บ่อเนี่ย
ต้องถึงเวลาบ้างนะครับให้กำลังใจกัน
ตรงไป
นะครับ
ไม่ใช่ไหม
เออที่ผ่านมาเนี่ย
คนโทรหาผมเต็มเลยไม่ให้ผมเข้ามา
เออ ครับ
ผมกลัวมาก
ผมรู้ว่าคือ
แต่แต่ผมไม่สนใจ เราทำทำจริงๆที่
นะ
เราทำแบบนี้ทั่วประเทศ
อืม
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันหมดแล้ว
ดีนะผู้กำกับเก่งนะตอนแรกแกก็ดีแหละพยายามเจาะเจาะก็ได้แต่เจอ
นี่ไงผู้ผู้กำกับผมผู้กำกับเก่งผมอะ เดี๋ยววันนี้ไอ้นี่ให้ก่อนหน่อย นะแล้วเดี๋ยวต่อไปผมรับผิดชอบเองแล้วถ้าผมคุยกับพี่เนี่ยแล้วผมไม่ทำเนี่ย ตอนนี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยครับเพราะผมเนี่ยแจ้งความจับผมได้เลย นะเรารู้กัน จับมือได้เลยนะอ่ะมา
ด้านนี้มันเป็นบ่อนะครับ
นี่เป็นเป็นเป็นบ่อครับแต่กำลังปรับพื้นที่อยู่ด้านหน้าจะเห็นบ่อครับ
ซึ่ง พื้นที่ เพื่อที่จะเอาน้ำมาปล่อย
น่าจะใช่ครับ ไม่ดูนะว่าใครเป็นคนขุด
ผมจะบอกท่านนะเมื่อก่อนแถวเนี้ยเขาทำนานะ
ทำมันสับปะหลัง
เขา ไม่
นาเลย
เป็นนา เนี่ยเป็นนาล่องน้ำไปเลยนะ สมัยแต่ก่อนจริงๆอะนะ ทีนี้โรงงานพอมาตั้ง ก็เก็บ
ไปดูปั๊มสูบใหญ่นะว่าที่เขาสร้างใหม่เนี่ยเพื่อช่วยบำบัดของชาวคนที่เลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยอย่างไร แต่บางบ่อนะครับไม่สามารถดำเนินการเลี้ยงปลาได้แล้วก็เน่าเหม็นมาหลายปีแล้ว
ประธานคณะทำงานตรวจสอบที่ดินของสปก.ทั่วประเทศนะครับที่เรามีอยู่เจ็ดสิบสองจังหวัด
เออเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงอ่าสามเลยทีเดียวนะสื่อ
ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับตามที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามในเรื่องของที่ดินสปก.ที่ถือครองด้วยนายทุนหรือไม่วันนี้นะครับผมธนดล สุวรรณฤทธิ์ได้รับมอบหมายจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองนะครับเพื่อมาตรวจสอบที่ดินทั้งหมดสิบสามแปลงที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยได้มีทางพี่สมบูรณ์นะครับที่เป็นผู้ร้องมาแล้วก็พี่ทนายกฤษดานะครับวันนี้เราบูรณาการร่วมกันทั้งหมดหลายหน่วยงานเลยก็ประกอบด้วยตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับแล้วก็มีปปงก็คือป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับแล้วก็มีตำรวจป่าไม้ปตสคือป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีเจ้าที่กรมนจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็เจ้าที่ศูนย์ดำรงธรรมนครราชสีมานะครับเราบูรณาการร่วมกันครับเนื่องจากว่า เรื่องดังกล่าวเนี้ยเป็นเรื่องที่สะสมมาค่อนข้างนาน
งาน
นะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่ของหน่วยงานหลายหน่วยงานแล้วแต่ยังไม่ได้เกิดการแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับทางพี่สมบูรณ์แล้วก็ทนายกฤษดาเนี่ยก็ได้ มั่นใจเชื่อใจในตัวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าก็เลยประสานงานไปนะครับแล้วจนผมเนี่ยได้ลงพื้นที่มาดูก็ได้พบเห็นนะครับว่าตามที่สิบสามรายเนี่ยได้แจ้งไว้ว่าหนึ่งกระทำการเกษตรเนี่ยโดยการเลี้ยงปลาแล้วก็เพาะสาหร่ายแต่ตามสภาพที่เราเห็นแล้วนะครับไม่มีสาหร่ายเลยไม่มีปลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้บอกกับทางท่านปฏิรูปที่ดินรักษาการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาว่าวันจันทร์ ให้ทำหนังสือถึงผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดสิบสามราย เจ็ดวันไม่มาเพิกถอนทันที แล้วผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ที่ออกวัดด้วยเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานั่นคือหนึ่งห้าเจ็ดเพราะตามพระราชบัญญัติการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินปีสองห้าสี่สองมาตราสามวงเล็บห้าเนี่ยในการทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยเข้ามูลฐานที่ปปงจะเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินได้นะครับส่วนในเรื่องของการขุดดินหรือทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยทางพี่กฤษดาเนี่ยได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่ตำรวจเอ่อปทสก็คือป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มีทางท่านผู้กำกับสมบัตินะครับพันตำรวจเอกสมบัติเนี่ยได้ลงพื้นที่มากันด้วยเพื่อมาดู อันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่ามูลฐานที่ทางตำรวจป่าไม้เนี่ยได้ดูแล้วเนี่ยจะเข้ามาตราสามวงเล็บสิบห้าที่ปปงจะเข้ามาดูในเรื่องของทรัพย์สินการทำความผิดด้วยหรือไม่อันนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ณวันนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่บริหารงานเนี่ยที่เราดูแลสำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยครับเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้มากนะครับผมเนี่ยกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ประกาศแล้วว่านายทุนท่านใดที่ถือครองและไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงเป็นเกษตรกรตัวปลอมเนี่ยให้นำที่มาคืนซะ ถ้าคุณไม่นำที่มาคืนคุณจะเจอชุดบูรณาการชุดทำงานที่มีปปป ปปง ปปช ปปทแล้วมีทางเจ้าที่ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแล้วมีกระทรวงเกษตรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลุยแล้วรับรองเลยว่าทรัพย์สินที่คุณได้มาเนี่ยคุณจะไม่เหลือติดตัวแม้แต่บาทเดียวผมบอกไปหลายครั้งแล้วเชื่อเถอะครับ พวกคุณเนี่ยรวยมามากพอแล้วคุณถึงเวลาที่คุณต้องเสียสละให้กับคนจนได้แล้วครับที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดเพื่อเอาดีเข้าตัวนะครับพูดและทำและทำอย่างจริงจังด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับมีคำถาม
ท่านที่ปรึกษาครับ ดูด้วยสายตาแล้วไอ้ไอ้เครื่องสูบน้ำตรงเนี้ย มันติดตั้งถาวรเลยตรงเนี้ยมันน่าจะมีเป็นลักษณะของนายทุนเข้ามาหรือเปล่าครับครอบครองตรงนี้
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับตามพระราชบัญญัติ ปฏิรูปที่ดินปีสองห้าหนึ่งแปดมาตรายี่สิบสามเนี่ยให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการเข้ามาดูพื้นที่ของสปก.ได้นะครับ แต่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกันระหว่างที่ดินของเอกชนก็คือออกออกสปกนสสามไปแล้วแล้วก็ติดกับสปก.ส่วนในเรื่องของการที่จะเป็นนายทุนในการสืบว่าเป็นนายทุนหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปปปกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปทสในการสืบสวนต่อไปครับส่วนที่เราเห็นเนี่ยเป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่งครับ
วันนี้ทางตำรวจทั้งสองหน่วยลองมาร่วมตรวจกับเราไม่ไม่ทราบว่าจะมีอะไรที่จะ ให้ความมั่นใจกับประชาชนไหมฮะที่ในเรื่องของการใช้ที่ดินสปก.
ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณธนดลนะครับแล้วก็มีหลายหน่วยงานนะครับมีทั้งสปกนะครับ ทางตำรวจปตสนะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มา ร่วมมือกันตรวจสอบว่า ในในหน้างานของปปปเราเองเนี่ยนะครับเราก็มาดูตรวจสอบว่า มีการ มีเจ้าที่ของรัฐเนี่ย นะครับออกสปกโดยมิชอบหรือไม่นะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนผู้เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับส่วนนายทุนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับ ก็ขอให้ความมั่นใจกับ ทาง สื่อมวลชนแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าถ้ามีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน นะครับไปถึง บุคคลใดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นายทุนหรือใครก็ตามนะครับ เราก็ดำเนินคดี ทุกรายนะครับก็ขอให้ความมั่นใจว่าถ้ามี เดี๋ยวขอมันเชื่อมโยงถึงบุคคลใดอยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าเป็นใครก็ตามก็ดำเนินการเด็ดขาดครับ
ตามตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการ
ครับ
สอบสวนกลาง
ครับ
มืออาชีพและเป็นกลาง
ทางผู้บัญชาทุกท่าน ครับท่านผู้บัญชาการท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านผบตรนะครับ
ไม่ได้มารังแกใครนะครับ
ทุกท่าน ครับก็ตามตามพยานหลักฐานครับตามหลักฐานให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเราว่าไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับ
ที่ผมเนี่ยเข้าใจผิดนิดนึงนะครับ ว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่อะท่านไม่ได้ละเว้นหรอกครับ เป็นการ คลาดจังหวะกันนิดเดียว นะคือไม่เจอกันในวันนั้น ทางผมก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเข้าใจผิดไป ก็ได้สามารถที่จะเอ่อปรับความเข้าใจกับท่านแล้ว แล้วผมก็ยินดีที่จะถอนแจ้งความ นะครับ เพราะว่าวันนี้เห็นอยู่แล้วว่าทางหน่วยของท่านที่ปรึกษาเนี่ย มีความมั่นใจที่จะทำการแก้ไขให้กับประชาชนในพื้นที่ ตามที่ผมได้ได้ได้รับเรื่องร้องเรียนมา ก็ถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านที่ปรึกษาที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ นะครับ และผมก็จะได้ นำนำให้ให้ให้ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่า ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขสักที ปราศจาก กลิ่นเหม็น น้ำเน่าเสียนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านอีกครั้งครับท่าน
ถามหน่อยสิตรงนี้เลี้ยงปลาได้ไหมครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้ แล้วมันใช่ไหมนะครับเนี่ย ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชน ชาวจังหวัดนครราชสีมาบ้าง ผมขอพูดตรงๆว่าผมว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่อยากให้เกิดรูปธรรม ไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ ถ้าโดนบ้านใครใครก็แย่ โดนบ้าน ท่านนายกอะมาปลูกตรงนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่ขอสอบถามไปที่นายกรัฐมนตรีนะครับ
มาแล้วมาแล้ว